สบายดีพี่น้องสบายดี สบายดีตอนสวยๆพี่น้องสิบโมงสิบโมงกว่า สบายดีเบิร์ดสุขุสุคนที่เขามารับชมพี่น้องไอ้กล้องก็จักแจ้งบ่แจ้งมันเป็นอะไรก็บ่รู้ตอนนี้ก็ นั่งอยู่ ห่มโพกลางทุ่งนาพี่น้อง กับบรรยากาศที่ฝนตกเมื่อคืนนี้แหละก็แดดออก เฮ็ดให้ขาวเขียวพี่น้องมันก็สิเปลี่ยนสีจักหน่อย ขอเบิ่งอันนั้นก็เด้อพี่น้องเด้อกล้องเขาคือบ่ค่อยแจ้งปานใด โอเคพี่น้องปรับกล้องถือว่าส่ำนี้ก็แจ้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยนั่งอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเบิ่งบรรยากาศหน้าเขา มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายก่อนอื่นก็ขอบุญขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคนนั่นแหละ และก็ผู้ที่คอย ติดตามมาโดยตลอดบ่ว่าสิเป็นอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่เหนืออยู่ใต้และก็ขอบุญขอบคุณที่เพิ่นคอยสนับสนุน มาโดยตลอดนั่นแหละ ก็บ่มีหยังตอบแทนจากจากคำว่าขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อ ก่อนอื่นก็ ก็คือก็บ่คิดดอกว่าสิมีวันวันนี้มื้อนี้นะ ที่แบบว่าหลายๆคนเพิ่นคอยเป็นกำลังใจ คอมเมนต์เป็นกำลังใจมาโดยตลอด แต่ก่อนก็เป็นแค่เด็กบ้านนอกคนบ้านนอกคนหนึ่งที่ หาอยู่หากินไปตามมัน แต่ละมื้อก็ได้ ก็บ่คิดว่าเจ้าของสิได้มาเป็น ยูทูบเบอร์ ก็บ่คิดดอกว่า แต่ว่าช่องก็บ่ทันใหญ่ดอกช่องก็ช่องบ่ดังแต่ว่าเราก็แบบอยู่แบบวิถีชีวิตของเราเองหั้นนะแบบบ่ไป เบียดเบียนผู้ใดบ่มักเรื่องดราม่ามักแบบธรรมชาติธรรมชาตินั่นนะพี่น้อง บ่มักความวุ่นวายนั่นแหละ บ่มักความวุ่นวาย กับเพิ่นก็ ก่อนอื่นก็ ขอบคุญขอบคุณนั่นแหละ ขอบคุญขอบคุณผู้ที่คอยช่วยเหลือคอยยุคอยดันมา ทุกๆคนเลยแหละ เพราะว่า หลายๆเรื่อง บ่ว่าเรื่องกำลังใจเพิ่นก็ให้กำลังใจมาโดยตลอดแล้วก็ เพิ่นก็ให้การสนับสนุนด้านเงินเงิน พอได้ซื้อบัตรเติมเงินแหน่ก็ นับแต่เริ่ม แรกๆจนมาคุมื้อนี้ก็ เพิ่นก็ยังช่วยมาอยู่ตลอด ขอบคุญขอบคุณหลายๆ ก่อนอื่นก็สิมาเว้าเรื่องฉีดวัคซีนให้ฟังเนาะเราฉีดเมื่อวานนี้อาการของอั่นชนิดซีโนฟาร์ม นี่มันแรงมันร้ายแรงส่ำใดหั้นนะ ว่าว่ามันมันแรงส่ำใดมันต่อกับร่างกายของเรานี่นะแบบว่ามันมีอั่นเพิ่นเอิ้นว่ามีผลข้างเคียงแนวใดแหน่ ก็เลยสิมาเว้าเล่าให้ฟังพี่น้องสำหรับร่างกายคนเรา สำหรับร่างกายเราหั้นนะแต่ว่า ร่างกายคนมันก็ ร่างกายคนแต่ละคนมันก็ต่างกันเนาะพี่น้องภูมิต้านทานสูงแล้วก็ภูมิต้านทานต่ำ มันก็สิมีอาการแตกต่างกันแต่ว่าสำหรับเรานี่ ก็มีอาการอยู่พี่น้องเอ้ยมีอาการอยู่ มันแบบ ลอยๆเพลียๆนะพี่น้องแต่ว่ามันก็บ่ถึงขั้นว่าแรงดอกแต่ เพลียๆคือร่างกายเราแบบ บ่อยากเต็มปานใดหั้นนะบ่อยากเต็มร้อยแบบ เพลียๆคือนอนบ่พอหรือว่าแนวใดนี่แหละประมาณนี้ ร่างกายก็ ก็ถือว่า ธรรมดาพี่น้อง ของซิโนฟาร์มนี่ ผลข้างเคียงมันบ่แรงปานใด แต่ว่ารุ่นก่อนๆนะบ่ฮู้ว่ารุ่นใด แอตตาบ่อิหยังแอตตาอิหยังเราก็บ่ฮู้ <laughs> ที่ว่าฉีดแล้วจนเป็นไข้ เพิ่นว่าคันเข็มแรกบ่เป็นไข้แลถ้าเบิ่งเข็มสองเพิ่นว่า เข็มสองนี่ สิเป็นแนวใดก็ ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องก็ อีกเฮิงเติบอยู่ดอกเป็นเดือนพู้นบ่จักแหละ พาเฒ่าแม่ไปฉีดยาพี่น้องเออไปฉีดวัคซีนนี่แหละไปฮอดโรง โรงหมอหรือว่าสุขศาลาอันประจำเขตหมู่บ้านนี่แหละ ไปแล้วผัด มันหลายคนมัน มันหลายหมู่บ้านอะนะ กลับมาเพราะว่าประมาณบ่ายสองโมงสิไปใหม่ ก็คลิปก็สิลงให้เบิ่งนำหลังเด้อพี่น้องเด้อ คลิปก็สิลงให้เบิ่งหลังๆคลิปนี้ลงไปหลังๆคลิปนี้แหละที่เฮาอัดนี่แหละ หลังๆพี่น้องเอ้ยนี่ก็ เฮาบ่ได้ฉีดเพราะว่าเฮาก็ดีหลายเติบเพราะว่าเฮาไปฉีดอยู่ ตัวเมืองวานนี้ก็เลย ได้ใบอันนี้มา ใบฉีดวัคซีน ใบอันนี้คือแบบสำคัญเด้เพิ่นว่าไปเดินทางไกลนี่เฮาก็ ถือไปแหละเพิ่นก็ให้ผ่านได้เพราะว่าเฮาฉีดได้ฉีดวัคซีนแล้ว การฉีดวัคซีนก็บ่แม่นว่าสิมันแบบว่าบ่แม่นว่าสิ ฉีดแล้ว บ่ย้านหยังบ่แม่นดอกพี่น้องเอ้ย การฉีดวัคซีนก็คือเฮ็ดให้เฮา มีความเสี่ยงน้อยลง มีความเสี่ยงน้อยลงแต่ว่า เฮาก็รักษาตัวคือเก่าหั้นแหละบ่ย้านย้านคือเก่าหั้นแหละ ใส่แมสใส่หยังคือเก่าล้างมือดู๋ๆคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่านี่เพิ่นตามที่เฮารู้มาว่าซักอันนี้แค่กันบ่ให้ บ่ให้วัคซีนเออบ่โอ๊ยเว้าไปทั่วทีบ่ให้อันโควิดลงปอด บ่ให้โควิดลงปอด เพิ่นว่า แต่ว่ามันสิกันได้ส่ำใดก็เฮาก็บ่ควรประมาทดอกพี่น้อง เพราะว่าเป็นหยัง ยาก็มันสิกันได้ส่ำใด แต่เฮาก็ต้องดูแลเอาใจใส่คือเก่าหั้นแหละ ดูแลเอาใจใส่เจ้าของคือเก่าหั้นแหละเพื่อความปลอดภัยเนาะพี่น้องเป็นหยังมามันก็ยาก เป็นหยังมามันก็ยากพี่น้องเอ้ย ได้บัตรอันนี้แล้วก็ได้ ได้บัตรฉีดวัคซีน ตอนนี้ก็ร่างกายก็คือแบบลอยๆเพลียๆพี่น้อง เราก็สิได้พักผ่อนนั่นแหละ เพราะว่าเป็นหยังเพิ่นว่าให้ฉีดแล้วก็บ่ให้เฮ็ดเวียกหนักประมาณสามวันสี่วันนี่แหละ ให้พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็กินอาหารให้ครบ กินนั้นคือกินอาหารให้ตรงเวลาหั้นนะพี่น้อง บ่ให้ร่างกายเราเมื่อยเราล้า ของซิโนฟาร์มนี่เราบ่รู้ว่าได้มาแต่ไส สิมาจากประเทศ มาจากประเทศจีนบ่ เพิ่นส่งมาหรือแนวใด แต่ว่าจอห์นสันแอนด์จอห์นสันน่ะฉีดให้คนแก่พี่น้อง ฝั่งลาวนะ คนแก่คือหกสิบขึ้นเมื่อ หกสิบปีขึ้นเมื่อพี่น้อง เพิ่นสิฉีดให้คนแก่ แล้วก็มีอิหยัง แอส แอสตราบ่อิหยัง เราก็บ่รู้ก็คอมเมนต์บอกเราหน่อยเด้อ ตัวนั้นที่ว่าแรงเด้อพี่น้อง ที่ฉีดนี่เห็นหลายๆคนเขาน้องแคทเขาบ่าวบอย ไปฉีดนะ เป็นไข้พี่น้องเอ้ย มันแรง เอาฟังเบิ่งซิโนฟาร์มนี่เข็มสองพี่น้องมันสิแรงส่ำใด แต่ว่าอาการแขนที่เบื้องที่ฉีดเนี่ย มันปวดอยู่เด้อพี่น้อง ยกมันยกของหนักบ่ได้ คือท่านหมอเพิ่นว่าระยะสามวันหาเจ็ดวันพู้นแหละ ที่บ่ให้ บ่ให้ดื่มของมึนเมาหรือว่าแอลกอฮอล์ บ่เป็นเหล้าเป็นเบียร์เป็นพวกกระพงกระเพนี่นะบ่ให้กินเลยนะ อันนี้นะอันตรายเพิ่นว่าพี่น้อง ก็ต้องอดเอา บ่กินก็บ่กิน แต่ว่าเราก็บ่เคยบ่ได้กินมาแต่ไสแหละเป็นเหล้าเป็นหยัง กินกับกาแฟก็บ่ได้กินนะพี่น้อง บ่ได้ค่อยกินดอก พาท่าแม่ไปฉีดก็บ่ได้ฉีดจ้อย มาเพิ่นก็ไปนำงัวเพิ่น ถ้าเพิ่นฉีดก็เราแหละสิเป็นคนไปเลี้ยงงัวให้เพิ่นพักผ่อน เพิ่นฉีดมามื้อแลงนี่ ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองโมงสิไปใหม่อีกพี่น้องเอ้ย ไปฉีดวัคซีนมันหลาย บัด แบบว่ามันประชาชนผัดหลายแหน่หลายหมู่บ้านบัดนี้ มันต้องฉีดตามหมู่บ้าน ให้หมู่บ้านนั้นแล้วก่อนแล้วจั่งหมู่บ้านนี้มาต่อบัดนี้เนาะ ก็เลยช้า อยากรู้ก็ติดตามเบิ่งในคลิปเราแหละ เราอัดคลิปให้เบิ่งแหละพี่น้อง แต่ว่าเราสิลงนำหลังคลิปนี้เด้อ มีมาอัปเดตอาการแล้วก็มาเว้าสู่ฟังพี่น้อง เว้าสู่ฟังเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนทางฝั่งลาวพี่น้อง นี่นะใบกำกับ อาการผลข้างเคียงก็คือเราเว้าพี่น้อง เราน่ะมันเมื่อย บ่แม่นว่าเมื่อย มันแบบร่างกายลอยๆเพลียๆหั้นนะ ประมาณนั้นแหละ ร่างกายลอยๆเพลียๆ ข้าวมันก็ฝนตกมามันก็เขียวพี่น้องเอ้ย อากาศก็ดีบัดนี้ฝนตกมา แต่ว่ามันบ่แห้งเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แห้งเด้อแถวนี้ บางเขตก็แห้งแท้ๆได้ฝนน่ะ แต่ว่าบ้านเฮาบ่แห้งยอมรับเลยว่าฝนบ่แห้ง ปีนี้ก็เป็นแนวใดเลยพี่น้องเอ้ย ฝนฟ้ามันก็บ่ค่อยดี คือระยะนี้แม่นระยะข้าวที่กำลังสิงามหั้นนะ แต่ว่าฝนพัดมาปะแล้วก็เฮ็ดให้ข้าวมันล้าง หลังจากที่ข้าวกำลังเริ่มเขียวแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองๆ จักเป็นแนวใดพี่น้อง ความหวังว่าปีนี้ข้าวสิงาม แต่ว่าฝนบ่ให้แล้วก็เลย มันก็เปลี่ยนไป มันก็เปลี่ยนไปพี่น้อง นั่นแหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเลยได้พี่น้องเอ้ยเฮาก็มาอัปเดตอาการของเฮาโดยตัวเฮาเองที่ว่าอัน วัคซีนซิโนฟาร์มนี่มันมีอาการแนวใดมัน มันมีผลข้างเคียงแนวใดหลังจากฉีดแล้วเข็มแรกนะ ก็เลยมาเว้าให้ฟัง ก็คือที่ว่าแหละเฮาก็ปวดแขนแล้วก็ แล้วก็แบบเพลียๆร่างกายเพลียๆคืออยากอยากพักผ่อนอยากนอนพักผ่อนน่ะนะ หมอเพิ่นบอกให้กินน้ำหลายๆก็แม่นอยู่ปากแห้งเด้อพี่น้องปากแห้งไวๆ ให้กินน้ำหลายๆแต่ละมื้อนะ ให้กินน้ำหลายๆแล้วก็ถ้าเป็นไข้ก็ให้กิน ยาพาราถ้าแพ้ก็ให้กินยาแก้แพ้เพิ่นว่า นั่นแหละตามที่หมอเพิ่นเว้ามา เฮาแต่ว่าเฮาก็ปกติอยู่ส่ำนี้ ก็บ่ได้เป็นหยังหลาย และพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาแหละขอบคุณทุกคนหลายๆที่เข้ามารับชมรับฟังพี่น้องเอ้ยมาเว้าสู่ฟัง เกี่ยวกับ วัคซีน สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยที่เข้ามารับชมแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่มากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮา เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้รับชมมื้อนี้อาจสิบ่ได้ไปไสเด้อพี่น้องเพราะว่าเด็กน้อยก็บ่ได้มาวันนี้ ลูกๆก็มิดชะม้อยเพราะว่าเฮาก็ ระยะนี้คือพักผ่อนเพราะว่าเฮาฉีดวัคซีนมานะมันก็สิไปลุยคือเก่าบ่ได้ ก็ต้องพักผ่อน พักผ่อนเอาแรงให้ร่างกายพร้อมแล้วก็จั่งสิลุยต่อพี่น้องเอ้ย และเฮ็ดคลิปหาเฮ็ดคลิปอิหยังก็ได้ก็ติดตามไปฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้เฮาแหน่ไปแล้วพี่น้องขอบคุณทุกคนหลายๆ